ขอให้พี่หนุ่มพาไปเอาหินที่ชายทะเลนะคะ ลูกสาวเก็บไว้ให้หลายวันแล้ว ไปด้วยปะ ด้วย นี่คือที่นั่งพิเศษส่วนตัว ไปขับไปกัน เปียกฝนจังหน่อย ขับดีๆนะเพ่ ฝนตก นูนก็ป้า กำลังขุดท่ออยู่เขาจะมาสุด อะไร ไป ไปไหนกัน นี่เป็นรถ sightseeing ของเรานะคะรถพาเที่ยวเวอร์ นี่นะคะซ้ายมือของเราซ้ายทางไหนซ้ายทางนี้ <laughs> ซ้ายจะพาไปดูอันนี้คือพันธุ์ดิสโครีปีนี้ไม่มีลูกนะคะดอกก็หาไม่ได้ลูกก็หาไม่ได้ฝั่งขวานี่เป็นพันธุ์กาวาสไตน์ มีดอกก็น่าจะมีลูก <coughs> ขวามือเข้าไปอีกก็เป็นต้นพลุมมะ ลูกพลัม ตรงนี้จะเป็นริปส์นะคะหรือว่าเขาเรียกอะไรอะ เอ่อ อะไรเบอรี่วะ นะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือดงผักออสนะคะหรือว่าเราเรียกกันว่า สะเดานะคะสะเดา นี่เดี๋ยวเราจะเก็บมาทำอาหารได้อร่อยแกงเป็น จะทำเป็นสะเดาหรือจะแกงเป็นขี้เหล็กก็ได้นะคะเนี่ยกำลังแตกยอดอ่อนเต็มไปหมดเลยนะคะ ทำไมเฮีย นี่ก็เป็นชายทะเลบ้านเรานะคะขวามือ สะเดาเต็ม ไปหมดเลย เก็บสะเดากัน น้ำกำลังขึ้น ส่วนฝั่งนี้ก็เป็น Discovery ปีนี้ไม่มีลูกไม่มีดอกไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ ฝั่งนี้อโรมาก็ไม่มี ก็เริ่มมีตรงนี้แถวนี้สองแถวนี้มีลูก แถวนี้เป็น กราวสไตน์กราวสไตน์มีลูก อ่า เราจะมาเอาหินเนี่ยค่ะ ลูกสาวเก็บหินใส่ถุงไว้ให้ เอาไว้ไปประดับบ้าน ไปแต่ง เอ้ย คือนี่คือหินที่ลูกสาวเก็บไว้ให้แล้วนะคะ ใส่ถุงไว้ หินจะเอาไปแต่งข้างบน หินที่ได้ก็เอามาจากทะเลข้างล่างเนี่ยค่ะ ชายทะเลข้างล่าง อันนี้คือลานหิน เราเก็บมาจากตรงนี้ไหนๆก็ลงมาแล้วปะ ไหนๆก็ลงมาแล้ว เก็บสะเดากันไหม ฮะ
ได้กินข้าวกลางวัน
<laughs> ไม่มีแรงโอ้ เฮ้ย แค่นี้เอง ลงมาแล้วอย่าให้เสียเที่ยว เก็บสะเดาให้มาม่าแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยว ตามใจเมียบ่ได้ว่ะ คือนั่งลงมากับเขาเฉยๆไม่ได้ช่วยเขายก <laughs> อ่า ทำไปทำไป โห นี่น่าใส่ถุงแค่นี้ก็ใส่เหรอ เสียพื้นที่ถุงมากเลยอะ เดี๋ยวไล่ให้ลงมาเก็บอีก
แค่นี้ก็หนักแล้ว
โอเค
อันนี้ ตันละพันสองร้อยคน
ฮะ
ตันละ
เขาเขาขายจริงเหรอ
ตันละพันสองร้อย
ตันละพันละสองร้อยคน จะขายดีไหมเนี่ยหาดเนี้ย จะรวยไหม ไม่รวยเพราะขายหินใช่ไหมงั้นเก็บไว้ให้มันสวยๆที่สุดที่นี่แหละไม่เป็นไร ครึ่งตันหรือยัง ครึ่งตันก็หกร้อยเลยนะ โอเค ไหนๆก็มาแล้ว
โอ้ยเก็บยังไง
ไหนๆก็มาแล้วอ่ะนี่เป็นครั้งแรกของพี่หนุ่มที่เก็บสะเดาใช่ไหม
เก็บยังไง เราจะต้องเก็บยังไง
เก็บยอดมานี่แหละก็แค่เด็ดเอายอดมานี่เด็ดเอาเป็นยอด
อ๋ออันนี้โอ้ยอดอ่อนๆอร่อยเลย
กินบ้างไหมไม่ใช่เขาไปลวกจิ้มน้ำพริก
อร่อยอยู่เลย
ขมไหม
ไม่ขม
เหรอกินอีกดิ <laughs> มีหนอนไหม
วันนี้เอ้ยปีนี้ไม่มีหนอน
เออ
ปีที่แล้วหนอนเยอะ
แน่ แน่ใจ
ไม่รู้อ่ะเคี้ยวเข้าไปแล้ว
<laughs> โปรตีน ช่วงนี้ไม่มีงบซื้อกับข้าวเอาซื้อสะเดาเอ้ยเก็บสะเดาไปก่อน นี่สะเดานอร์เวย์ภาษานอร์เวย์เรียกว่า
Ask
ask อ่าเอาสำเนียงเขานะถ้าเท่าสำเนียงวิภรัตจะไม่ได้อย่างนี้ ask
โอ้
แซ่บ
ยาถ่าย
อ่อนๆ <laughs> อย่าได้ กินกินกินปั๊บนี่จุดเลย โอ้ยเอาหมดนี้ก็ได้ไม่เป็นไรมันยังอ่อนอยู่แหม
ปล่อยให้มันโตขึ้นมาอีกหน่อย
โอ้โหยังอยู่เสียดายอีกมีเป็นดงเลยนุ่นเต็มต้นอยู่ ต้นนี้เขาปลูกไว้กันลมเฉยๆใช่ไหม ปกติของป๊าป๊าปลูกไว้ข้างข้างชายทะเลเพราะว่าไว้กันลม
โอ้ แค่นี้ก็จานหนึ่งแล้วน้ำพริก
หมดแล้วเหรอเอาอีก เราไม่ได้ถ้าจะเอาไปแกงก็แกงได้นะคะแกงเหมือนแกงขี้เหล็กแต่นี้เราจะไปลวกจิ้มนู่นนู่นนู่นเยอะแยะเอาต้นเดียวเหรอ
เอาที่มันใหญ่ๆให้มันโตขึ้นมาหน่อยสิ
โอ้ยมันเยอะแล้วไม่ ยอดมันเยอะแล้วไม่เป็นไรหรอกมัดเก็บทุกปี เนี่ยมีตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยเดี๋ยวเก็บก็ได้ ให้พี่หนุ่มเก็บไม่ทันกินนะคะเราลงมือเองดีกว่า อะไรอะ พื้น อ่ะ
กำละยี่ห้ากำละยี่กำละกำละยี่ห้าสามกำร้อย
กำ สั่งกำ กำได้แค่สองกำเพราะมีสองมือ เนี่ยค่ะหมดนี่ก็ใช่หมดเลยอะค่ะคือสะเดา สะเดาไม่ใช่ชายทุ่งแต่เป็นชายทะเล อัก สมัยก่อนเอ่อ ป๊าป๊าบอกว่า สะเดาเขาเก็บไปให้แกะกินเหรอป๊า ป๊า สมัยก่อนตาลาบอกว่ามันเป็นอาหารแกะใช่ปะ แม่นบอ
แน่นอน
มีอ่ะ โอเค สมัยก่อนเขาไปให้อาหารแกะ เป็นอาหารแกะ อันนี้มันอ่อนไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรารอให้มันโตกว่านี้แล้วก็มาเก็บได้อีก ยังอีกหลายล็อตเลยนี่เต็มไปหมด กินได้อยู่ งามๆทั้งนั้นเลยนะคะ พอกินแล้วเนาะ
โอ้เยอะแยะ
เยอะแยะเยอะแยะ คือหมายถึงว่าคุณกินหมดนะ <laughs> ถ้ากินเองอ่ะพอ แต่เก็บไปฝากคนนะไม่พอ สาวไทยจะชอบกันมากเลยนะคะสะเดา ปีก่อนครูหนูพามาถ่ายคลิปตรงนี้แล้วค่ะ ชายทะเลบ้านเรา สะเดา มีสีแดงด้วยนะคะ สีออกแดงๆ ยอดแดง มีสองพันสามพัน บางปีมันก็จะออกเป็นเป็นลูกเป็นยอด เป็นลูก ลูกอ่อนๆ อันนั้นก็อร่อย แต่ปีนี้ไม่เห็นมีต้นที่มันออกเป็นลูกเลย มีแต่ยอด
ยังไม่ยังไม่เพิ่งจะออกเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ปกติมันจะมีออกมาใกล้ๆกันเลย แต่ปีนี้ไม่มีต้นที่เป็นลูกเลย ไม่ใช่ปีของมัน เยอะเยอะอยู่ โอเค พอกินละข้าวแรง ตำน้ำพริก ไปได้ละมื้อเย็น ขอบคุณ ขอบคุณ ฝนมาละ ฝนไล่ละ ไปไปไป เก็บเยอะต้องใช้แทรกเตอร์ขนกลับบ้าน
ใส่
ของกินเต็มสวนฮะ
ใส่เสื้อ
เสร็จ <laughs> น่าเกลียดว่ะ เอางั้นเลยเหรอ
ถอดใส่เสื้อ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้เอาอะไรมาใส่
ไม่ได้ เออ ไม่ได้เตรียมตัวฮะ ได้ได้ ไปกลับบ้าน ทำกับข้าวกิน คนหนึ่งก็เลิกงาน พี่หนุ่มก็ยังไม่ได้กินข้าวกลางวันนะคะ เราไปหากับข้าวกินกันดีกว่า อือ ไปเลยลูกพี่ โอ้ ที่นั่งกิตติมศักดิ์ ฝนตก เปียก ถุงมือ โอเค ได้กลับมาแล้ว โอเค อย่างน้อยก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ก้อนหินที่ลอยอยู่ข้างล่างตั้งนาน Henta stein ไหม
Og fire stein.
Ja, enda meg. Vil du være så er det veldig dyrt. Det koster ett tusen fem hundre for en uh, tant. <laughs> Nei da, jeg skal ha det til pynt. ป้าบอกเธอไปค้นมาอีกแล้วเหรอ กลัวจะหมดทะเลมั้งคะ ยังมีอีกเยอะ <laughs> ไม่ไม่มีหมดหรอก นี่เรามาใส่นี่ อันนี้ก็เอามาใส่ตรง ก็สวยนะคะ เราเอามาแต่งประมาณนี้ เราไปหาที่ลง ลงได้เยอะแยะเลยหินพวกนี้ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาแค่มีเวลาลงไปเก็บที่ชายทะเล ก็เยอะดูพอปะปะ ก็ได้พนวนเอาไปทำอะไรอ่ะ ฮะ <gasps> ตามมาดูปะปะอ้าว นอกจากสะเดาแล้วยังเจอของแซ่บอีกแล้ว ราบาบ้า เรบอบภาษาอังกฤษเรียกเรบอบเอา
Det fryser.
Bare den? Ferdig?
Det fryser vekk.
แค่นี้เอง เอามือไปด้วย
Det var sikkert tau i enden her på da.
นะ
Det vinden blæser det vekk.
Ja. Papa, kan jeg få en stor rababa?
Ja, ja.
Jeg har ikke hånda. Kan du ta en eller to til meg? To stykk. Den der. Den bladet er fin. Den der. En. Tenker ikke blad, vel. Bare
Der er stor
หักให้หน่อย <laughs> มีมือเดียว Den stor, ikke så veldig. Den er veldig Ja, อัน นี้มันอ่อนหน่อยแต่den
Lange fingre.
er fin. อันใหญ่ๆนั้นก็ได้อีกข้างหนึ่งเอาไป ตำ
Ja, mer.
En til, takk. Det er fint. Tusen takk. Spare resten. Det er snart tom.
Det
Sovna og like.
det er ikke så stor som jeg var før.
Ja, i år just veldig lite, veldig lite.
Bare glemt å gjødsle de, kanskje.
Mm. Ja, men jeg har, ja, vi må nesten plante på nytt.
Glemt å gjødsle de.
อ่าฮะป้าบอกมันปีนี้มันกอเล็กมาก เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ย
Hatt litt hønsemus, hatt litt hønsemus på de.
โอเค Ja da. โดนไหมคะ To meny iallfall. ได้สองเมนูแล้วนะคะ ลวกสะเดาน้ำจิ้ม แล้วก็ราบาบ้า นี่นะคะ สะเดาที่เราได้มาไปเก็บกับพี่หนุ่ม เมื่อกี้ แล้วก็มาตั้งน้ำล้างสะอาดแล้วก็ตั้งน้ำร้อนใส่เกลือลงไปหน่อยนึง เอาเมนูที่ง่ายที่สุด <laughs> ลวกจิ้มน้ำพริก นี่นะคะ น้ำเดือดแหละ ลวกไป น้ำพริกเรามีพร้อมอยู่ในตู้เย็นแล้วนะคะ เราออกมาเตรียมมาแล้ว ไม่ต้องตำใหม่ นี่น้ำพริกรอ น้ำพริกรอละ เหลือแต่ผัก อะไร อ่ะ
เริ่มหน้าโตขึ้นเรื่อย
ลวกละ กว่าจะได้กินอะไรสักทีเนี่ยนะ ต้องตั้งกล้องต้องถ่ายก่อนนะ ไม่งั้นไม่ได้กินใช่ไหม <laughs> เอาของจริง นะคะ ลวกให้มันสีเขียวๆอย่างนี้นะคะ มันก็ยังเขียวๆ น่ากิน ไม่ต้องลวกนานมากนะคะ แป๊บเดียว ก็เหมือนเราลวกผักทั่วๆไปนี่แหละค่ะ เหมือนเราลวกสะเดาบ้านต้มนานก็เละ น่าจะพอได้ละ แป๊บๆ พี่หนุ่มกินไหมสะเดา กินสะเดาไหม มีน้ำพริกด้วยนะ รอบดึก ดึกมาก สี่ทุ่ม <gasps> ไม่อ้วนก็ให้มันรู้ไป นะคะ นี่เสร็จแล้วเราก็มาน็อกน้ำเย็น เรามีน้ำเย็นอยู่ตรงนี้ เราก็น็อกน้ำเย็น น็อกน้ำเย็นด้วย ผักจะได้สีเขียวสดนะคะ น็อก แล้วก็มีของแถมหน่อยนึง นี่ มันคือ ดอกกระเทียม ดอกกระเทียมป่า
Ja.
ไวท์กาลิก ลวก แป๊บเดียวเหมือนกัน
Ja, det er nellikspikeren her.
Å ja, du hoster?
Jeg litt hoste, ja.
Bye.
Det klør litt i halsen.
Jeg har masse.
Skal vi se.
Da. Og den wasser inne. Kan vi bruke sånn?
Er det nellikspiker?
Ja. Stor nellike.
Ja vel.
Nellik.
ป้าไอนะคะป้าถามหาไอ้ก้านพลูป้าบอกว่าอมก้านพลูแล้วมันจะหายไอนี่ทิปส์ใหม่ โอเค นี่ก็เสร็จแล้วปิดเตา น็อกน้ำเย็นเหมือนกัน เสร็จแล้ว Er det korona òg, pappa?
Hæ?
Er det korona på deg òg?
Jeg veit ikke. Men det
นี่นะคะ
irriterer halsen.
อ๋อ โอเค เสร็จแล้ว เอาขึ้น สวยงามนะ น่ากินนะเนี่ย สนไหมลูกเพ่ นี่นะคะ ได้มาแล้ว เมนูสะเดา ลวก กับน้ำพริกปลาร้า พริกปลาร้านี่ก็ได้มาจากที่วัดนะคะ เด็กวัดก็จะกินของวัด ของพี่หนุ่มเขาเป็นไง ขอดูหน่อยดิ นี่จานข้าวเด็กวัด <laughs> จานข้าวเด็กวัด รอบดึกอะไรจะ อะไรอะไร นี่คืออาหารเด็กวัดรอบดึก ทุกอย่างเราทำไปวัดมาแล้ว แล้วก็เหลือจากที่วัดเราก็กินกันเองนะคะ มีอะไรนะปลายำปลากระป๋องผัดกุ้งผัด ผงกะหรี่ แล้วก็ต้มยำหัวปลา แล้วก็แถมเมนูน้ำพริกกับ ผักสะเดาลวก อีกเมนูงอกออกมารอบดึก อ่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ แซ่บๆ คุยอร่อยๆเลยนะนี่ ขออนุญาตใช้มือนะคะ อืม อร่อย ไอ้ยอดกระเทียมนั้นจะหวานนะคะ อันนี้เป็นยอดสะเดา ยอดสะเดาจะ นี่สะเดารอบแรกของปีนี้ ขมๆมันๆนะคะ สำหรับคนชอบกินขมกินได้ กำลังดีแล้วก็เป็นยาระบายด้วย อ่า ลองชิมดูนะคะ สะเดานอร์เวย์ กับ กระเทียมป่า ดอกกระเทียมป่า หาเก็บได้เป็นผักตามฤดูกาลของที่นอร์เวย์นี่นะคะ คนสาวๆที่อยู่ที่นอร์เวย์นี่จะรู้จักกันดีแทบทุกคนเลย ยิ่งเด็กที่อยู่บ้านนอกแล้วอยู่ไกลๆหน่อยนึงหาเก็บง่าย ใกล้ป่ากระเทียม ใกล้ป่า ไอ้แต่ไอ้ตัวออสหรือไอ้ไอ้สะเดานี้มีแทบทุกที่นะคะ หาได้ หาได้ ขอให้ดูให้เป็นกันแล้วกันว่ามันคือสะเดาจริงๆ หรือว่าไปอย่าไปสับสนกับอย่างอื่นนะคะ มาจะไปกินละ